สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญสะสมธนบัตรสะสมธนบัตรหายากนะคะ วันนี้พี่จอยก็มา พูดถึงธนบัตร ชนิด 20 บาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะแต่ว่าเป็นธนบัตรที่ตอนนี้หลายๆคนก็ ถามหานะคะ นักสะสม หลายๆท่านก็ต้องการ ธนบัตรแบบนี้นะคะ มีราคาจุดไหนตรงไหน ก็ฟังคำ บรรยายอธิบายจากพี่จอยก่อนนะคะ เหรียญ ธนบัตรแบบนี้นะคะ เป็นธนบัตร รุ่นแรกๆของ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่พิมพ์ออกมาใช้จ่ายนะคะ ปัจจุบันก็ยังพบเจอถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสะสม ชอบสังเกต ก็ ลองสังเกตดูนะคะ จุด ของธนบัตรที่มีราคา เกินหน้าธนบัตร มี ตรงไหนนะคะว่าที่นักสะสมต้องการ เพื่อนๆดูข้างล่างนะคะ ดูข้างล่างที่มีตัวอักษรข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะมีบอกว่าการปลอมแปลง ธนบัตร ก็จะมีจำคุก 20 ปี หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ ถ้า เพื่อนๆพบเจอคำว่าปรับ 40,000 บาท แบบนี้มีราคานะคะ มีช่องดังๆหลายช่องรับซื้อเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆพบเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตร 50 บาท หรือว่า 20 บาท เมื่อไม่กี่วันพี่จอยก็มาพูดถึง ชนิดธนบัตร50 บาทไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น ชนิด20 บาท ถ้าเพื่อนๆพบเจอคำว่าปรับไม่เกิน 40,000 บาท ด้านล่างสุดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเก็บได้เลยนะคะ มีราคาเกินธนบัตรไปแล้วนะคะ เพราะว่า หลายๆ ท่านนักสะสมก็ มีการประกาศซื้อนะคะ แต่สำหรับพี่จอยยังไม่รับซื้อ แต่ว่ามาชี้แนะมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่า ธนบัตรแบบนี้มีราคาแล้วนะคะ มีหลายๆช่องก็รับซื้อนะคะ เพื่อนๆถ้ามีก็เก็บ ได้เก็บเลย เก็บ ไปขายได้นะคะ จาก 20 บาทก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นมา ยิ่งใครเก็บได้เยอะก็จะ เอาไปขายได้ เยอะนะคะ เก็บไว้ แล้วก็ อนาคต มีราคาที่เยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ แต่พี่จอยก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะว่า ราคา เท่าไหร่ที่ซื้อขายกัน เพียงแต่ว่า พี่จอยมาบอกว่าเกินหน้า ธนบัตรแน่นอนนะคะ พี่จอยก็ยังไม่ได้รับซื้อนะคะแบบนี้ แต่พี่จอยเป็นคนชอบสะสม เก็บสะสมทุกอย่างนะคะ แล้วก็ มีหลายช่องที่รับซื้อ แต่เราต้องดูดีๆนะคะว่า เขารับซื้อเท่าไหร่ยังไงนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็ไม่ได้รับซื้อเพียงแต่ว่าเอาความรู้มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆที่ชอบสะสม เก็บได้เก็บเลยนะคะ การสะสมคือการออม ออมวันนี้มีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลาน ออมวันนี้เพื่อที่จะต่อยอด ทำกำไรในอนาคตนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเป็นเหรียญ ถ้าเป็นธนบัตรใหม่ๆ ก็ยิ่งจะมี ราคาขึ้นมาอีกนะคะ ถ้าผ่านการใช้งานก็ อาจจะ ราคาอาจจะ น้อยลงบ้าง อยู่ที่คนสองคนที่จะตกลงกันนะคะ ว่าจะ ซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ ปัจจุบันก็ยังหาได้แต่ว่า ก็ พบเจอยากเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบสะสมก็ลองสังเกตดูนะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ